นาย
อืม
ที่บ้านมีหัวหอมปะ
มีทำไมอะ
งั้นขอหอมหัวเอ้ยได้ไหม
ฮะ เดี๋ยวอะไร
<laughs>
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยเอ้ยเอ้ย
お前はもう死んでいる。
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมพบกับผมเฟิร์สนะครับก็ วันนี้เป็นวันว่างๆของผมนะครับผม ผมก็เลยเลือกทำคลิปดีกว่าสักคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ได้อัพคลิปในช่องนานมากเลยนะครับผม วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับผมนะครับเป็นวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผม แล้วก็ เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับผมเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของหนุ่มนายนะครับผมวันเกิดของหนุ่มนายของเรานะฮะ หนุ่มนายเด็กประจำช่องทุยไม่ใช่หมายถึงเพื่อนเพื่อนนะครับผมเพื่อน ก็ วันนี้ก็จะโทรไป Happy Birthday นะครับ <coughs> ก็ ถือว่าเป็นวันที่ดีนะคนเกิดวันในวันแห่งความรักเนี่ยก็มีแต่คนรักนะครับผม ก็นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มโทรกันเลยดีกว่านะครับผม จะรับไหมนะ ฮัลโหล
ว่า
เพิ่งตื่นนะ
กำลังจะตื่น
กำลังจะตื่น
อืม
Happy วันวาเลนไทน์แล้วก็ Happy Birthday นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ครับ รู้ปะเนี่ยว่าโทรมาเนี่ยมันก็มีลางสังหรณ์แปลกๆถูกปะ
ทำไมอะ
เอ้าก็ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมผมผมเฟิร์สนะครับเย้
อ๋อ แล้วอ่านคลิปก็ไม่บอกว่าไม่กำลังนอน เลย
ก็หนึ่งนายเพิ่งตื่นไงก็ต้องโทรมาต้องโทรแบบเซอร์ไพรส์เออ
อ๋อ
แล้ววันนี้กลับมอตอนไหนอะ
ก็สายๆอ่ะ
สายๆใช่ปะแล้วก็ตอนเย็นไปกินเลี้ยงกับเพื่อน
ใช่
อืมโอเค
ตามมาได้นะไปเปล่า
ที่ไหนอะ
กินแบ็คยาร์ดอ่ะ รู้จักปะ
ไม่รู้จัก
อ๋อ
อ่าอันนี้ต้องต้องเกริ่นก่อนว่าผมกับหนุ่มนายเนี่ยอยู่มหาลัยเดียวกันนะครับผมอันนี้เกริ่นไว้ก่อน แต่ก็ไม่เคยไปไหนด้วยกันหรอกนะฮะจริงๆอยู่อยู่คนละคณะ
<laughs> ใช่
อืมแล้วเป็นไงตรุษจีนปิดสี่ปิดสามวันเที่ยวสนุกไหม
ก็ ถ้าไปเช้าหน่อยอะสักสี่โมงเนี่ยคนมันก็น้อยแหละมันก็ สถานที่ถ่ายรูปมันก็สวยอยู่แต่ถ้าตกดึกอะคนก็เยอะเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าไม่แนะนำให้เที่ยวกลางคืนนะก็ ลดเสี่ยงโควิดไปถ้า
อืม
ไปกลางคืนมันก็นั่นแหละเสี่ยงติดโควิดเยอะ
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
ครับผมนี่ก็
แต่นี่ก็เลือกไปตอนเช้าเลยเนี่ยเพราะ
<laughs>
ไม่อยากไปดึกอืม
มันตอนเด็กคนมันเยอะอืม
ใช่
นั่นแหละ นะ
มันก็หนุกดีแหละสถานที่มันก็ถ่ายรูปสวยอยู่
อืม นาย
อืม
ที่บ้านมีหัวหอมปะ
มีทำไมอะ
งั้นขอหอมหัวเอ้ยได้ไหม
ฮะ เดี๋ยวอะไร
<laughs>
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยเอ้ยเอ้ย คนดูคนดูไม่ไม่คนดูไม่คิดอะไรนะครับผมไม่มี something wrong อะไรทั้งนั้นนะฮะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมนะฮะ ก็ เป็นคลิปสั้นๆอีกคลิปหนึ่งนะทุกคนน่าจะยิ้มกลิ่มกันสักนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บอกลาไปได้บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากกดไลค์กด subscribe ให้เพื่อนด้วยนะ
บ๊ายบายกิ้วๆ
บ๊ายบาย
ต้องมีดอกไม้มาวางกองเพื่อจะบอกคำนั้น ต้องมีรุ้งในตอนกลางวันให้มันดูสวยงาม ต้องอยู่ริมทะเล กอดเธอช้าๆแล้วค่อยบอกว่ารัก อยากให้คำนี้นั้นมันออกมาสวยงามที่สุด อาจต้องใช้บทกวีนับร้อยหรือเป็นนับพัน แต่สำหรับฉัน แต่สำหรับฉัน แค่มีเธอที่ยืนรับฟังก็พอ